สวัสดีค่ะวันนี้มาโม Channel นะ วันนี้มาอยู่ในเกม Zo Samurai นะครับ นี่พี่เอ็มซีก็มาเล่นด้วยนะ
ใช่
ก็น่าจะเป็นแนว Samurai นะ
ไปเล่นกันเร็ว
กด play ตรงนี้นะ
เป็นการไหว้
ไหว้พระ <laughs> มันไหว้พระเลย
เป็นการไหว้อ่ะฮะ แล้วเราก็เกิดแบบ
เฮ้อ
คนละที่กันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
สู้
นี่ยากนะ ขึ้นที่
โอ้โห
ไม่เป็นไรแล้วเหรอ
เวลาตายไม่แน่ใจว่าเกิดใหม่หรือเปล่านะ ใช่เกิดใหม่ได้
ฆ่าไปแล้วหนึ่งคิว
อืออืออุ๊ย
ขอไปมอนิเตอร์ก่อนนะพี่เอเซ่
อาวุธนี้ตีช้าจังเลยอ่ะ อาวุธนี้ตีช้ามากเลย ไม่ได้ตีเร็วเนี่ย ตีช้านะ อือโอ้โห ป้องกันไม่ได้เลยอะ อือหือ ทุกครั้ง
ฆ่าไปแล้วอีกคนหนึ่ง
โอ้ คน เอ เอฟ เค โอ้เพื่อน โอ้เพื่อน เพื่อน อืด อือ หาจังหวะนะ ถ้าเอาอาวุธออกวิ่งได้นะ อืม
ฆ่าไปแล้วอีกคนนึง วันนี้มันเป็น
เอา น่าจะ
เออเจอคนตรงนั้นได้สี่คนตรงนี้
พังไฟได้ พังไฟ เอเก่งนะ อือ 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 โอ้โห หอบได้เปรียบนะ พังไฟ ทางขึ้นทางนี้
ขึ้นไปขึ้นไป
ให้ ให้เพื่อน ให้เพื่อน เพื่อน ให้เพื่อนป้องกันบ่อยจังเนี่ย เพื่อนป้องกันบ่อยมาก ป้องกันรัวๆเลย
อืม
ลิบนบ ไงลิบนบ ลิบนบระวังนะ เอสซินหลัง
เราจะเป็น assassin กันเลย
ใช่ไง
โอเค
เพื่อนอะไรไม่ได้จะทำร้าย จะทำร้ายอ่ะ เพื่อนดูเหมือนถือดาบแบบอยากจะฆ่า ก็จะขึ้นมาจริง หงอ เพื่อนก็สู้กันอยู่ด้านล่างอ่ะ ผมสู้คนนี้ไม่น่าจะไหวอ่ะ ตอนเช้าแล้ว
เช้าจะได้สว่างสว่าง
ต้อง assassin ลัง assassin ลัง
ไอ assassin ก็แค่ไม่ใช่
อุ๊ย
assassin assassin นักฆ่า
ไงเพื่อน ไงเพื่อน เพื่อนจะขึ้นมาหรือ ขึ้นยากนะเพื่อนขอบอก อุ๊ย เพื่อนสเปียร์ยาวมากเลยทำไมตอนใช้มันไม่เยระไกลทำไมตอนคนอื่นใช้แล้วมันเยระไกลจัง แปลกอะ ทำไมตอนใช้แล้วมันแบบระยะสั้นมากเลยอะตีแค่นิดเดียวเนี่ย ทำไมตอนคนอื่นใช้มันยาวจัง อืม โอ้เพื่อนสู้กัน
โอกาสได้เยอะแล้วเหมือนกันนะน่ะ
อือ อือ เรียบร้อย เดี๋ยวผมไป assassin คนนี้ก่อนนะ แอบ assassin เขา ไง โห เพื่อนมีสองคนน่ะ เรียบร้อย รีบนุบ
ใช่ตุยตุยแล้ว โอ้ยนี่นี่
ไง เพื่อน โอ้ เพื่อน เพื่อนหยิบดาบช้ามาก รีบนุบอีกรอบหนึ่ง
นะ เขายังไม่ทันได้เกิดเลย
ไม่ทันได้เกิดก็ฟันชวกไปแล้ว เอ้ย ชวัก ชวัก อือ เรียบร้อย เพื่อนเพิ่งเกิดเหรอ เพิ่งเกิด อ่ะ รีบนุบ รีบนุบอีกแล้ว เอา เมื่อกี้เพื่อนชักดาบไม่ทันน่ะ Assassin สักคนหนึ่งนั่น อย่างเช่นคนนั้น assassin ได้ง่าย คนนี้ assassin ได้ assassin อุ้ย โอ้เพื่อน ไม่ เวลาเวลาคนชักดาบเราสามารถรีบไปฟันเขาได้นะ คือเราชักดาบก่อนแล้วแล้วอย่างเช่นศัตรูอยู่ตรงนี้เราก็รีบฟันเขาก่อน จะถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เปรียบเยอะมากเลยนะ เอาเพื่อน เอา ไอ้เพื่อนมีดาบเหมือนดาบในโรบล็อกเลยอะ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เพื่อนตีช้าแต่ทำไมเราตีเร็วอะ งง แล้วเมื่อกี้เราทำให้มันทิ้งทิ้งหลายทีแล้วเพื่อนคนนั้นมันกดแล้วมันเหมือนเป็นท่าหมุนตัวหรือเปล่า จะทำให้ตีช้าขึ้นช้าขึ้นเยอะเลยช้าขึ้นเยอะ ฆ่าสองคน เรียบร้อยสองคนเลย โอ้โห เพื่อนดับแรงมาก เพื่อนดับแรงสุดๆ เมื่อกี้เพื่อนฟัน มีเสียงตูมด้วย โอ้เพื่อน Assassin อีกคนหนึ่ง เอ็มซี่เจอวิธี assassin ไหมเวลาตอนเขาสู้อะ เพื่อนไม่สู้หรอ แต่เพื่อนขี้เกียจสู้หรือว่าเพื่อนกลัวผมหรือเปล่าเนี่ย เออเบคอนตัวนี้เก่งแน่ เก่งไหมเอาไม่ไม่ได้เก่งนี่ เพื่อนว่าเบคอนตัวที่เก่งกว่านั้น ที่เพิ่งฆ่าผมไปไม่นาน เพื่อน โอ้โหเพื่อน ยังไม่ทันทุบเลย สี่ โหเพื่อน เมื่อกี้เพื่อนชักดาบแล้วเพื่อนก็ไม่ชักดาบงง ให้เพื่อนไม่ชักดาบแล้วก็สู้เลยเห็นคนน่ะ เออทำไมตรงนี้ไม่แทบจะไม่มีคนเลยอ่ะ เออเออ หาจังหวะตอนนี้เขากำลังฟันอยู่นะ สู้กันหนบ อือ อือ เพื่อนทำอย่างนี้ตลอดมันก็ตายได้นะเพื่อน มันก็ตายได้นะเพื่อน เนี่ยทำอย่างนี้ตลอดมันจะเลือดลดทีนี้ทีนี้จนตายนะ โอ้ เพื่อนบางทีบางทีท่าบางทีของท่า ท่าอาวุธ อันนี้นะบางบางทีก็จะตีเร็วนะอย่างเช่นท่านี้ตีเร็วนะ ถ้ามันตัวจะตีช้าหน่อยนะ อุ๊ย แม่ตั้งตักเลยอะ ไงเพื่อน อือ อือ โอ้โห ข้อดีของเขาคือสามารถหมุนตัวได้นะบางทีเขาก็จะหมุนตัวไปฟันด้านข้างแต่ทำไมเวลาที่ผมหมุนตัวไปฟันด้านข้างแล้วทำไมผมไม่เห็นว่า มันได้เลยอะ วอลี่เฮฟซี่
สวัสดี
สวัสดี จิ๊บ ทางนี้ปีนได้เหรอพี่เอฟซี
รู้สึกว่าจะปีนได้นะเดี๋ยวลองดูก่อนนี่ไง
ซี่บอกปีนได้หรือ โอ้ใช่ปีนได้โอ้เพื่อน ถอยหลังทำไมอะ มาตรงนี้ อื้อ อื้อ อื้ออื้อ ฟัน ฟัน บางทีพี่เอ็มซี่ก็จะรับช่วงต่อนะเพื่อผมตาย
ใช่
แล้วพี่เอ็มซี่ก็จะรับช่วงต่ออย่างเช่นผมเจอคนเก่งแล้วตายแล้วพี่เอ็มซี่ก็จะรับช่วงต่อตอนตอนที่ตอนที่เขาฆ่าผมเสร็จแล้วก็รีบไปฟันก็จะได้นะบางที เพื่อนทางนี้ ทางนี้มีคน อืม อือ โอ้โห เมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้ทำไมแปลกจังเมื่อกี้ฟันเร็วมากเลยอะ อืม โอ้เพื่อน อีกคนหนึ่ง โอ้โห เมื่อกี้ผมหันพอดี โอ้เพื่อน เกิดเกิดที่เดียวกับที่ตาย โอ้ทำไมอยู่ด้านหลังแล้วครูสามารถตีได้อะ โอ้สองคนนี้ดูเหมือนเก่งนะ อะ อะไรอะ คนนี้ทำไมเขาหมุนเยอะจังอะ หมุนเยอะมาก เอิดไง เพื่อน ไงขออนุญาตไงอีกทีหนึ่งและไงอีกรอบ และผู้หญิงคนนี้คนเดิม แล้วเขาฟันได้ไงอะ ได้ไง งงแต่ถ้าเจอผู้หญิงคนนี้ต้องรีบ กดอันนั้นก่อนด้วย รีบกดคลิกขวา จะได้เป็นการที่ป้องกัน อือ มาทางนี้ ทางนี้ โอ้นุบ อยู่ด้านหลัง หันเร็วมาก หันแบบปุ๊บ <laughs> หันเร็วเกิน โอ้เพื่อน เพื่อน มาทางนี้ ทางนี้ เพื่อน ทางนี้ หยุดทางนี้ ทางนี้ สุดทางนี้ก็ได้ อือ ก็ทำไมเขาฟันผมได้ก่อน เพราะว่าเขาเห็นคนตั้งแต่ไกลนะ ซี่ตีละครั้งนะ ตรงนี้ โอ้โหเมื่อกี้กดปล่อยดาบแล้วมา หยุดปล่อยดาบได้ไงอะ กดปล่อยดาบแล้วก็หยุดปล่อยดาบ เพื่อนด้านหลัง ด้านหลังมีคนอยู่นะ โอเค เมื่อกี้เพื่อนเพื่อหันไปเองก็เลยได้เปรียบชิบ เพื่อนไง หลายคนเลย หลายคน หลายคนเลย โอ้โห พวกนี้มีจังหวะดีมากเลย <laughs> เขาจังหวะดีมากเลยนะ อืม ที่เสียงคนสู้กันแบบติ้ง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 รัวๆเลย รัวจังเลย โอ้เพื่อนคนนี้ดูแล้วเก่งนะ โอ้โห บางทีทำไมบางทีผมกดแล้วมันไม่ติดอ่ะ บางทีก็เกมแหลกนะ โอ้ไม่ ต่อหน้าต่อตาเลย โอเค กดแล้ว โอ้เพื่อนตรงนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้ เมื่อกี้ด้านหลังอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ตายช้าไปหน่อย โอ้โห เอ้า เมื่อกี้คนเมื่อกี้ฆ่าได้นะ จิ๊บ เพื่อน เพื่อนไม่เห็นมีคนตามหลังเลยเหรอ นี่ พี เอ็ม ซี อ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ พี เอ็ม ซี ตามหลังคนคนหนึ่งก็เลยโดนชกไปหนึ่งที โอ้ เมื่อกี้จริงเราก็ตายเลย
ฆ่าได้ ฆ่าได้แปดเย็นเลย
สิบเก้า
ได้อีกแปดเย็น โอ้ย เป็นทุบเลย
เพื่อน โอ้โห พวกคนนี้แบบหมุนตัวนะ บางคนก็จะหมุนตัวหมุนตัวทำให้เรามึนนะ ทางนี้ บางที บางทีผมกับพี่ซี่ก็อันดับขึ้น บางทีก็อันดับลง โอ้ คนเก่ง เมื่อกี้ คนเก่งมาเพียบก็เลยอันดับต่ำเลยเนี่ย โอ้ ไม่ทัน เมื่อกี้เหมือนเขา ตั้งหลักเลย เขามองด้านหลังด้วย ตั้งหลักแล้วอะ หาวิธีไม่ให้เขาเห็นน่ะ แล้วเขาจะไม่เห็นได้ไงอะ โอ้โห สวัสดีเพื่อน เออ อ้าว เพื่อนมีสองดาบอ่ะ โอ้โห เพื่อนมีสองดาบก็ได้เปรียบอ่ะ อะไรเนี่ย คนนั้นเป็นพระใช่ไหม แล้วซึ่งเขาก็ เป็นคนที่ แข็งแกร่งอยู่แล้ว เขาสวดมนต์มาไงเพื่อนไปตีพระทำไมล่ะ พระเขาสวดมนต์มาแล้วไม่มีใครฆ่าเขาได้แล้วอะตอนเขา เอ ฟ เค อะ ไม่มีอยู่แล้วอะไอ้เพื่อน อืม เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครฆ่าทำไมมันเสียงดังจังอะ ดังมาก
อุ้ยตุยเลย
อุ้ย นี่อันดับน่าจะอันดับสี่นะ โอ้โห เสียงดังมาก
เสียงกรี๊ดอันทรงพลัง
กรี๊ดทรงพลังมาก เพื่อนเดินเข้ามา แล้วก็ ตาย อีก อีกรอบหนึ่ง อีกรอบ โอ้โห โอ้โห ลุม ลุม โอเค เรียบร้อย อีกคน ทำไมโอ้ยกรี๊ดทรงพลังมาก การกรี๊ด พี่ซี่อย่าไปฆ่าพระเลย พระเขา
ทำไมทำไมค้าค้าไม่ได้อะ
พี่ซี่ฟังก่อน พระเขาสวดมนต์มาแล้ว
จริงดิ
อืม แล้วครบแล้วพระก็ไม่ฆ่าคนด้วย พระสวดมนต์มาแล้วอ่ะ พระก็เลยทำหน้าตาแบบ <laughs> แบบเหมือนหยีอย่างนี้เลยอะ ฆ่าพระได้ยัง เพื่อน เพื่อน เพื่อน
ดูเส้นเก่งอะเนี่ย
เนาะ
ใช่
ไม่นะ ไม่ได้เก่งนะ เทียบกับฝีมือคนอื่นมีคนเก่งกว่าเยอะ อ้าว นั่น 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 นั่นทางนู้น ทางนี้ โอ้โห
ใช่ละ
อ๋อแล้ว พี เอฟ ซี กดพุง อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เพื่อนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งดิ
อยู่ซื้อเพิ่งเกิดเองนะ
โอเค
นั่นแหละ
ทำไมคนนับสองไม่ค่อยเก่งเลย แล้วคนนับสองเขาแค่แอบแอสซินเยอะเกินหรือเปล่า
ดูดาบพี่ <laughs> อันเล็กสั้นแต่ว่าฟันเร็วมากเลย
เอ้ยทำไมคนที่อันดับสองเขาดูแบบตายเนาะแต่ไม่เขาไม่ไม่ค่อยเก่งเลยเอ้ย สิ่งกรีดอันทรงพลัง
เสียงกรี๊ดอันทรงพลัง
มันทรงพลังกว่าเดิมนะเมื่อกี้
ทรงพลังมาก
เมื่อกี้มันอ้าอ้าอ้าสามรอบเลย สี่รอบมันทรงพลังมากกว่าเดิมเนี่ย ที่มันยิ่งฆ่าคนยิ่งทรงพลังเนี่ย เสียงกรีดของคนอันดับห้านะ เดี๋ยวพีเอฟซีขึ้นยังไงอ๋อ พีเอฟซีติดตามเขาเลยอ่ะโอ้ยพีเอฟซีใจร้ายมาก
เรียบร้อย
assassin เขาที่เขาที่กำลังเดินแล้ว
เรียบร้อย
assassin อุ้ยอุ้ยอุ้ยพีเอฟซีเกือบเกือบเกือบแพ้
เรียบร้อย ป้องกันไว้ได้
เดี๋ยว พีเอฟซีขี้โกอุ้ยพีเอฟซีเกือบ อือหือ โอ้โห ทิมรัวมาก เสียชัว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 
โอ้โห
เลย โอ้ยเพื่อน เพื่อน โอเค โอเคมันอยู่ไหน คนอันดับห้าชอบใช้แบบชอบใช้การกรีดที่ทรงพลังที่สามารถฆ่าคนได้เยอะมาก
ผู้หญิงอะเหรอ
ใช่ ใช่คนแอลนำหน้า
อืม
ชอบใช้เสียงกรีดแล้วแบบทำให้คนอื่นหัวแตก ไม่ได้หูแตก หูแตกแล้วก็ทำให้คนนั้นตายได้ง่ายขึ้น
แล้วก็จะฟันได้ถ้าฆ่าได้ก็เอาไปเลย
โอ้โห เพื่อนตีรัวมากเลยอ่ะ มันตีติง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 เลยอ่ะ
อือหือ
เพื่อนตีแบบรัวเกิน
ดาบเขาหมุนได้รอบตัวเลย
จริง
อืม
โอ้โหสิบห้าวายโอ้พระ เอ็มซีครับโอ้
เราฆ่าพระอุ้ยเราฆ่าพระได้แล้ว
โอ้แสดงว่าพลังที่พระเขาสวดมนต์หายไปแล้วดิ
ใช่นั่นสิ
ตัวนั้นต่อตา พระตายเพราะพีเอฟซี
นะ
พีเอฟซีคิวพระสิบห้าวายคราวนี้ต้องการแค่สิบห้าวายชิบ
เตรียมไว้
มันตีเราไม่ได้หรอก โอ้ยอาหารสักคนหนึ่งแล้วก็จะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โห เมื่อกี้ฟันไม่โดนอะดาบถึงแล้วอะสำหรับนี้ก็พอก่อนนะครับ เพราะว่าก็น่าจะยาวแล้ว แล้วผมก็น่าจะฆ่าคนได้หลายคนแล้วด้วยด้วยอันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของ channel มากเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ